น้ำหนักระหว่างตัวตราสารหนี้กับ asset class อื่นๆเนี่ยคิดว่าตราสารหนี้เนี่ยสามารถยืน base ได้นะครับ เพราะในแง่ของ volatility ในแง่ของการ generate income เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ stable ถ้าเทียบกับตราสารตราสารอื่นๆ ที่อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นอย่างเช่นหุ้นนะครับ คราวนี้ถ้ามาดูหุ้นเองเนี่ยจริงๆเรา house เรา KAsset เนี่ยก็ยังคงชอบหุ้นอยู่นะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์ของหุ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการรับความเสี่ยงได้แล้วก็ expected return ของนักลงทุนเลยแล้วกันว่าอยากจะ มีสัดส่วนอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ House เราตอนนี้เนี่ยก็ยังคงชอบตัวหุ้น ยู เอส อยู่พอสมควรนะครับ ก็ในน้ำหนักของหุ้นเนี่ยอาจจะเน้นทางหุ้นของ ยู เอส มากกว่า หุ้น region อื่นๆนะครับ หรือว่าถ้ามาลงทุนในตราสารทุนไทยหุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะเน้นการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่มีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อมากลบลบกับความผันผวนในตลาดของหุ้นไทยนะครับ คราวนี้กลับมาฝั่งของตราสารหนี้นะครับ เราก่อนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราชอบตราสารหนี้ไทยมากกว่าตราสารหนี้ต่างประเทศใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มชอบมันพอๆกันละ ตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็ยังคงถือต่อได้ ซื้อต่อเพิ่มได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้านักลงทุนยังไม่ได้มี ตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยเราเริ่มทยอยนะครับ ลองสวิชจากตัวตราสารหนี้ไทยมาตราสารหนี้ต่างประเทศบ้างนะครับ ก็ volatility อาจจะเยอะกว่า แต่ในแง่ของ return แล้วก็ upside เนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะกว่าตัวบอนด์ไทยณณจุดจุดนี้นะครับ